เรื่องที่สี่ ความต้องการ ครูอ้อมจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องความต้องการนะคะ ความต้องการคืออะไรคะ เด็กๆสงสัยใช่ไหมคะ ครูอ้อมจะมาอธิบายเพิ่มเติมให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆตั้งใจดูนะคะ เด็กๆเห็นดูรูปภาพผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นยังไงคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ รู้สึกหิวค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ต้องการอะไรคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ใช่ค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ต้องการอาหาร มาเพื่อบรรเทาความหิวของตนเองนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆหิว เด็กๆสามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะว่าคุณพ่อคุณแม่คะ ตอนนี้หนูหิวมากเลย และเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็คือจะเตรียมอาหารมาให้เด็กๆรับประทานนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆมาดูภาพเด็กผู้ชายคนนี้กันค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้รู้สึกว่าตัวเองร้อนมากค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเด็กผู้ชายคนนี้ต้องการอะไรคะ เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ จะต้องการหนึ่งค่ะ พัดค่ะเด็กๆ สองค่ะ พัดลม สามค่ะ การอาบน้ำค่ะ เด็กคนนี้ต้องการสามอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพัด พัดลม การอาบน้ำนะคะ เพื่อบรรเทาความร้อนให้กับร่างกายของคนเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆร้อน เด็กๆสามารถเลือกสามวิธีนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นรูปภาพสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงที่กำลังหนาวสั่นมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ต้องการอะไรคะ มาบรรเทาความหนาวให้กับตนเองค่ะ เด็กๆลองคิดไว้ในใจดูนะคะ แล้วมาดูว่าคำตอบจะเหมือนของคุณครูอ้อมหรือเปล่า เด็กๆมาดูคำตอบของคุณครูอ้อมได้เลยค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ต้องการเสื้อกันหนาวค่ะ หรือผ้าห่มนะคะ เพื่อบรรเทาความหนาวให้แก่ร่างกายของตนเองค่ะ ถ้าเด็กๆรู้สึกหนาวสั่นนะคะ เด็กๆสามารถบอกคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะว่า คุณพ่อคะ คุณแม่คะ ตอนนี้หนูหนาวมากเลย หนูขอเสื้อกันหนาวค่ะ หรือหนูจะขอผ้าห่มจากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ เด็กๆมาดูแบบฝึกหัดของครูอ้อมกันค่ะ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นพาเด็กไปหาภาพสิ่งที่ต้องการให้สัมพันธ์กัน แบบฝึกหัดนี้อยู่ในหน้าที่ สิบห้า นะคะ นักเรียนมาดูทางขวามือของคุณครูนะคะ รูปภาพที่หนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีม่วง เด็กๆคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ต้องการอะไรคะ อ่า ถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้วนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นนะคะ ตามรอยปะมาหาคำตอบได้เลย เด็กๆตั้งใจทำนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ